สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องทันเหตุการณ์ก็มีข่าวสารกีฬามาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ ตั้งแต่ดูลิเวอร์พูลมาหลายสิบปี เกมที่แพ้ท็อตแนมฮอสเปอร์เมื่อคืนนี้ เชื่อได้เลยว่าทำให้แฟนหงส์รู้สึกเจ็บปวดที่สุดในระดับท็อป three ตลอดกาล กรรมการตัดสินผิดๆ ทั้งๆที่มี VAR นักเตะเหลือ 9 คน เสียประตูในนาที 90 บวก 6 ทุกอย่างมันยิ่งกว่าเขียนสคริปต์ให้เจ็บเสียอีก และนี่คือบทสรุป 21 ข้อจากเกมที่สนามท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียม ชนิดที่บอลจบแล้วพูดอะไรไม่ออกกันไปเลย 1. ด้วยความที่แมนซิตี้แพ้ไปแล้วในเกมกับวูฟคู่หัวค่ำทำให้เหลือทีมที่ยังไร้พ่ายอยู่แค่ 3 ทีมเท่านั้นในพรีเมียร์ลีก นั่นคืออาร์เซนอล สเปอร์ และลิเวอร์พูล โดยหลังจากจบเกมระหว่างไก่เดือยทองกับหงส์แดงอาจจะเหลือแค่ 2 ทีมเท่านั้น 2. สเปอร์ มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เมื่อใช้งานผู้จัดการทีมคนใหม่ อังเก้ ปอสเตโคกู ชาวออสเตรเลีย เจ้าของผลงานแชมป์เจลีก กับโยโกฮาม่าเอฟ มารินอสร่วมกับธีราทรบุญมาทัน จากนั้นย้ายมาคุมเซลติก ที่สกอตแลนด์ก็ได้แชมป์อีก ถือว่าเป็นคนที่ทำทีมอะไรก็สำเร็จด้วยดี ดังนั้นเมื่อคุมสเปอร์จึงได้รับความคาดหวังว่าจะเอาบรรยากาศดีๆมาใช้กับสเปอร์บ้าง ซึ่งจุดแข็งของสเปอร์ในซีซั่นนี้คือการโจมตีด้วย 4 ตัวรุก ซนฮึงมิน ลิซาลิซอน เดยัน คูลูเซฟสกี้ และเจมส์แมดดิสัน นี่คือกลุ่มที่เล่นกันได้ลงตัวมาก ใครจะไปเชื่อว่าสไตล์ number 10 อย่างแมดดิสันจะยังใช้งานได้ผลในฟุตบอลยุคปัจจุบันนี้ ซึ่งก่อนเกมเจอเก้นคลอฟกล่าวชมปอสเตโคกูตรงๆ เขาบอกว่า คุณเห็นเซลติกเล่นปั๊บ ก็รู้เลยว่าเขาเป็นโค้ชที่ดี นอกจากนั้นคุณสร้างทีมที่ยอดเยี่ยมขึ้นมา หลังจากแฮร์รี่เคนเพิ่งย้ายออกไป สเปอร์ตอนนี้เป็นทีมที่น่าตื่นเต้นสำหรับแฟนบอลอย่างมาก 3. ลิเวอร์พูลที่ใช้สำรองยกเซตในเกมคาราบาวคัพกับเลสเตอร์ กลับมาใช้งานกลุ่มตัวจริงอีกครั้ง ตำแหน่งที่น่าเซอร์ไพรส์เล็กน้อย คือโคดี้กักโป ที่ยืนเป็น 3 กองหน้าตัวจริง ซึ่งคล็อปต้องการใช้กักโปในการเชื่อมเกมแดนกลาง ส่วนตำแหน่งอื่นไม่มีอะไร เกมนี้เทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์หายเจ็บกลับมาเป็นสำรองได้แล้ว แต่ต้องหลีกทางให้โจโกเมสที่ฟิตกว่าและอยู่ในฟอร์มที่ดี 4. ในช่วงแรกทรงบอลของลิเวอร์พูลเหนือกว่า โจมตีอย่างแจ้งมากกว่า แต่ก็มีจุดเปลี่ยนคือการโดนใบแดงของเคอร์ติสโจนที่ไปยันใส่อิฟบิสซูมา ถ้าดูจังหวะในเกม การเสียบของโจนโดนบอลในจังหวะแรก แต่เท้าไหลไปโดนข้อเท้าของบิสซูมา ตอนแรกกรรมการไซมอนฮูเปอร์ได้ให้ใบเหลือง แต่กรรมการ VAR ดาเลนอิงแลนด์เช็คแล้วเช็คอีก มีการดู replay กันหลายรอบ และมีการ freeze ภาพนิ่ง ให้กรรมการฮูเปอร์ดูชัดๆ สุดท้ายเคอร์ติสโจนโดนเปลี่ยนจากใบเหลืองเป็นใบแดงไล่ออกจากสนาม แกรี่ เนวิล นักวิเคราะห์บอลของสกายสปอร์ตบอกว่าพาทริส เอฟราเคยเสียบใส่ผมแบบนี้ตอนซ้อม และผมไม่เห็นด้วยที่มันเป็นใบแดง คือถ้า freeze ภาพนิ่ง มันก็ดูแรงจริง แต่ถ้าดูบริบททั้งหมด นักเตะทั้งสองคนพุ่งเข้าใส่บอล ไม่มีเจตนาจะทำร้ายคู่ในแข่งขัน และบิสซูมาก็ไม่ได้เจ็บหนัก ต้องบอกว่าเป็นแดงที่โหดอยู่เหมือนกัน เหตุการณ์นี้จะทำให้เราคิดถึงใบแดงของซามิโรในเกมแมนยูไนเต็ด vs เซาท์แฮมป์ตันเมื่อปีก่อน นั่นคือสไลด์โดนบอลแล้วปลิ้นไปโดนข้อเท้าของคู่แข่ง เกมนั้นคาเซมิโร่ก็โดนใบแดงเหมือนกัน คำถามไม่ได้อยู่ที่ว่าควรโดนหรือไม่ แต่อยู่ที่การตัดสินที่ไม่มีมาตรฐานเลย ย้อนกลับไปในซีซั่น 2021 ถึง 2022 แฮร์รี่ เคนเคยเสียบข้อเท้าโรเบิร์ตสัน โดนบอกว่าไม่ได้ตั้งใจเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้โดนใบแดง ประเด็นถ้าคือใช้มาตรฐานเดียวกัน ทำไมโจนแดง คาเซมิโร่แดง แต่เคนไม่แดง มาตรฐานการตัดสินคืออะไร นี่เป็นเกมที่ 3 ในฤดูกาลนี้ที่ลิเวอร์พูลต้องเล่นแบบไม่ครบ 11 คนในสนาม เกมชนะบอร์นมัธ อเล็กซิส แมคคาลิสเตอร์โดนไล่ออก จากนั้นเกมชนะนิวคาสเซิล เวอร์จิล ฟานไดค์โดนไล่ออก มาคราวนี้เคอร์ติส โจนโดนไล่ออกอย่างรวดเร็ว ตั้งแต่นาทีที่ 26 หงส์แดงต้องสู้อีก 64 นาทีที่เหลือด้วยเพียง 10 คนเท่านั้น สำหรับโจนส์จะโดนแบน 3 เกมต่อจากนี้ด้วยข้อหาฟาวล์รุนแรงที่เป็นโทษที่โหดมากจริงๆ ทั้งในปัจจุบันและในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น 5. ดราม่าที่สำคัญที่สุดในเกมนี้เกิดขึ้นนาทีที่ 34 โจโกเมสทุบบอลให้ซาลาแทง killer pass ให้หลุยส์ ดิอาซหลุดเข้าไปยิงเสียบเสาสองเข้าประตู ลูกนี้ยิงเข้าใสสะอาดเคลียร์มาก แต่ไลน์แมนยกธงบอกว่าล้ำไปแล้ว จริงๆ ไม่ควรมีปัญหาอะไร เพราะเมื่อเช็คภาพช้าก็เห็นชัดเจนว่ามันไม่ล้ำ แต่ปรากฏว่ากรรมการ VAR ดันบอกว่าไม่ให้ลูกนี้เป็นประตูที่แบบหาความเข้าใจไม่ได้ กรรมการใช้เวลาแค่ 40 วินาที หลังจากยิงประตู ประกาศว่าลูกนี้ไม่ได้ คือตอนที่เคอร์ติส โจนโดนใบแดงใช้เวลามากกว่า 2 นาทีในการพิจารณา ลูกนี้ทั้งโลกเห็นตรงกันหมดว่ามันไม่ล้ำ ไม่ใกล้เคียงกับคำว่าล้ำเลย แล้วมันพลาดได้อย่างไร คำตอบคือ กรรมการ VAR ดาเลน อิงแลนด์ เข้าใจว่าลูกนี้กรรมการหลักไซมอน ฮูเปอร์ ให้ประตู เขาพูดลงไปในไมโครโฟนว่าให้ยึดติดการตัดสินของกรรมการในสนาม กรรมการฮูเปอร์ก็เลยงงๆว่าคิดว่า VAR แจ้งว่าให้ยึดตามที่ไลน์แมนยกธง สุดท้ายก็เลยให้เป็นฟรีคิกของสเปอร์ นี่เป็นลูกที่บ้าบอมาก มันมีสำนวนว่า you had one job แกมีงานให้ทำแค่อย่างเดียวเองนะ หมายถึง VAR มีหน้าที่อย่างเดียวคือตัดสินให้บริสุทธิ์ยุติธรรม เมื่อคุณเห็นวิดีโอทั้งหมด คุณต้องรู้ว่านี่มันคือประตู แล้วมันจะมาพลาดโง่ๆแบบนี้ได้ยังไง ความเสียหายมันมากเท่าไหร่ ตอนเหตุการณ์ผ่านไป1นาที กล้องจับไปที่หน้าของไซมอนฮูสเปอร์ เขาก็มารู้แล้วว่าตัวเองพลาดไป คำถามคือ แค่การสื่อสารง่ายๆของกรรมการ ว่าลูกนี้เข้าแล้ว ลูกนี้ไม่ล้ำหน้า คุณสื่อสารกันไม่ได้เลยหรือ แล้วจะมีไมโครโฟน มีหูฟังกันไว้ทำไม ตามจริง ต่อให้จังหวะนี้ผ่านมาหลายวินาทีแล้ว ย้อนกลับไปให้ประตูก็ยังได้ แต่กรรมการก็ปล่อยเลยตามเลย ภายหลังสมาคม ผู้ตัดสินออกมายอมรับว่า เป็น human error หรือตัดสินผิดเองโดยมนุษย์นั่นแหละ คำถามคือมีเทคโนโลยีขนาดนั้น แล้วจะมีประโยชน์อะไร ถ้าอ้าง human error กันง่ายๆแบบนี้ และมีคอมเมนต์หนึ่งในเว็บไซต์ Daily Mail เขียนว่า 99% ของแฟนๆฟุตบอล ใช้เซลล์สมองแค่ครึ่งเดียว ก็ยังรู้เลยว่ามันไม่ล้ำหน้า แบบชัดเจนสุดๆ แล้วนี่เราไปเอาไอ้โง่ 1% ที่ไหนมาตัดสินเกมเนี่ย และเจอเก้นคล็อปกล่าวว่าผมรู้ว่ามันไม่ล้ำหน้าตอนพักครึ่ง แค่ดูรูปนิ่ง เราก็เห็นง่ายๆแล้ว ตอนนี้ผู้ตัดสินออกมาขอโทษแล้ว แต่มันก็ไม่ช่วยอะไรไหม สถานการณ์ตอนนี้มันก็เหมือนเกมแมนยูไนเต็ดกับวูฟที่กรรมการบอกว่าตัดสินผิดพลาด ไม่ให้จุดโทษวูฟถามว่าวูฟได้แต้มหรือเปล่า เขาก็ไม่ได้ ดังนั้นคำขอโทษก็ไม่ช่วยอะไรเลย 6. ถ้าหากลิเวอร์พูลเหลือ 10 คน แต่ขึ้นนำ1-0 วิธีการเล่นจะเปลี่ยนไปคนละแบบเลย แต่พอไม่ให้ประตูปั๊บ อีกไม่ถึง 2 นาที สเปอร์เป็นฝ่ายขึ้นนำ จากการแทงทะลุช่องของแมดดิสัน ให้ลิชาร์ลิซอน ตบเข้ากลางให้ซนฮึงมิน ยิงเข้าไปจ่อๆ ลิเวอร์พูลกำลังช็อกที่ยิงเข้าแต่ไม่ได้ จังหวะนี้2เซนเตอร์แบ็กพลาดที่เปิดช่องให้ซนทะลวงมาตรงกลาง และนี่เป็นประตูที่ 6 ของซนในซีซั่นนี้ เป็นรองดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกตามหลังเออร์ลิงฮาเลนแค่ 2 ลูกเท่านั้น 7. ทีมหงส์แดงสู้ด้วยพลังชีวิตทั้งหมดที่มี และตีเสมอ 1-1 ในนาที 45+5 โซโบสไลตักบอลเข้าเขตโทษ ให้เวอร์จินฟานไดโหม่งชนกลับมาให้โคกี้กักโป หมุนตัวยิงเข้าไป นี่เป็นเพลย์ที่ยากมาก แต่กักโปทำได้ดี โดยลูกนี้เขาต้องสังเวยด้วยอาการเจ็บเข่า และยังไม่มีการคอนเฟิร์มว่ากักโปต้องพักนานแค่ไหน นักข่าวถามเรื่องนี้ตอนจบเกม คล็อปตอบว่าบางทีนะ แต่ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน สำหรับกักโป นี่เป็นเกมที่เขาเล่นได้ดี ได้คะแนนมากที่สุดในทีมลิเวอร์พูลจากเว็บ WhoScored ทั้งๆที่อยู่ในสนามแค่ 45 นาที คือคุณจะชอบหรือไม่ชอบ แต่ก็ต้องยอมรับว่ากักโปมีประโยชน์กับทีมมากๆ 8. ลิเวอร์พูลเกือบได้ประตูนำจากจังหวะแทง killer pass ของซาลาห์ให้ดีอาร์ตทะยานเข้าไปยิง คล้ายๆกับประตูที่เขาซัดเชลซีได้ในเกมแรกของซีซั่น แต่ดีอาร์ตยิงหลุดออกไป จบเกมครึ่งแรกจึงเสมอกัน 1-1 ในทิศทางที่หงส์แดงมองว่าสู้ได้ต่อให้เหลือแค่ 10 คนก็ตามที 9. เข้าครึ่งหลัง ดิโอโก โชตา ลงมาแทนกักโปที่บาดเจ็บ แต่เขาอยู่ในสนามได้แค่ 24 นาทีเท่านั้น โชตาโดน 2 ใบเหลืองใน 2 นาที นาทีที่ 68 กรรมการมองว่าเขาไปขัดขาเดสซินี อูโดกี้ แล้วแจกใบเหลือง แต่เมื่อดูจากภาพช้าแล้ว เหมือนอูโดกี้เอาขาไปเตะเข่าตัวเองจนล้มมากกว่า คือถ้ามีการ contact กันก็เบาบางมากๆ จากนั้นอีก 83 วินาที โชตาเสียบอลแล้ววิ่งไปแย่งคืน ด้วยการไปสอยอูโดกี้อีกครั้ง คราวนี้กรรมการไม่ลังเล ควักใบเหลือง 2 ไล่โชตาออกจากสนามไปเลย โดยไม่ปราณี ใบเหลืองที่ 2 นี่ฟาวแน่ แต่ใบเหลืองแรกยังมีคำถามว่าเขาควรโดนแต่แรกหรือไม่ มันเบาบางมากจริงๆ แต่ผลลัพธ์คือลิเวอร์พูลต้องเล่น 9 คน 10. คล็อปไม่แฮปปี้กับการโดนไล่ออกถี่ขนาดนี้ เขาบอกว่าใบแดงของแม็กอลิสเตอร์ บอร์นมัธมันไม่ใช่ใบแดง ภายหลังถูกยกเลิกโทษโดนแบน ใบแดงของฟานได นิวคาสเซิลเป็นการฟาวล์ธรรมดา ใบแดงที่ 3 ของโจน เราก็เห็นกันแล้ว ส่วนใบแดงที่ 4 ของโชตา ผมไม่มีวันเข้าใจได้เลย 11. เกมนี้การแจกใบเหลืองของกรรมการนั้น แจกง่ายมากจนน่าตกใจ จังหวะที่น่ากังขาอีกครั้ง คือใบเหลืองของซาลาที่แย่งบอลได้จากการ pressing ใส่อีบิสซูมา โดยกรรมการเป่าหยุดเกม ซาลาโวยทันทีว่ามันฟาวยังไง แล้วพอซาลาโวยก็โดนใบเหลือง คือกฎที่ห้ามนักเตะโต้เถียงกรรมการ มันก็เกินลิมิตเกินไป กรรมการตัดสินผิดพลาด คุณจะเถียงอะไรไม่ได้เลยหรือ ซึ่งซาลาเล่นฟุตบอลกับลิเวอร์พูลมา 7 ฤดูกาล ก่อนเกมนี้โดนใบเหลืองไปแค่ 5 ใบ มาจากการถอดเสื้อ 4 ครั้ง และมาจากการฟาวล์ 1 ครั้ง คือเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าซาลาไม่เคยเป็นคนเล่นนอกเกม หรืออารมณ์เสียใส่กรรมการ แต่ช็อตนี้ก็เขาไม่ได้ฟาวล์จริงๆ ก็ต้องโวย แล้วพอโวยก็โดนใบเหลือง 12 การโดนใบแดงของโชตา สิ่งสำคัญคือแผนของหงส์แดงก็เปลี่ยนไปหมด ตอนแรกจะส่งดาร์วิน นูนเยส ลงมาเพิ่มพลังในเกมรุก แต่ก็ทำไม่ได้แล้ว การเหลือ 9 คนเล่นที่บ้านสเปอร์ ยันเสมอได้ก็ถือว่าเป็นผลการแข่งขันที่ดีที่สุดเท่าที่จะหวังได้แล้ว ซึ่งคล็อปเปลี่ยนแผนการเล่นใช้ระบบ 5-3-0 ถอดตัวรุกออกทั้งหมด แล้วอัด 3 เซนเตอร์แบ็กลงไป โกนาเต้ มาติป ฟานไค จากนั้นใช้ 3 มิดฟิลด์ ไซโบสไล เอนโด กราเวนเบิร์ส พวกเขาใช้พลังใจสู้ใน 20 นาทีที่เหลือ ยันให้ได้จนจบเกม ขอแค่ไม่แพ้เท่านั้น 13 นักเตะหงส์แดง สู้ด้วยใจทั้งหมดที่มี วิ่งสู้ทุกดอก ภาพตอนนาที 90+1 ที่แย่งบอลจนได้ทุ่ม อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์เข้าไปปลุกเร้าแฟนบอลทีมเยือนให้ฮึดหน่อย พวกเขาต้องการยันให้ได้จนจบเกม 14 แต่แล้วนาที 90+6 อีกแค่นิดเดียวจะจบเกม เปโดร ปอโร ฟูลแบ็กของสเปอร์ ดันสูงขึ้นมาแล้ว ปาดเข้ากลาง โจเอล มาติป สกัดบอลผิดเหลี่ยม เข้าประตูตัวเอง สเปอร์นำ2-1 ลูกนี้โซโบสไลทรุดลงไปกองกับพื้น อลิสซอนชกบอลด้วยความเจ็บใจ นี่คือเพลย์ที่มาติปน่าจะทุกข์ทรมานที่สุด เพราะทุกคนสู้กันมาอย่างเต็มที่ แต่ต้องมาพลาดในจังหวะสุดท้าย แต่เอาจริงๆ มันก็ไม่สามารถโทษเขาได้เต็มปาก คือต้องเล่น 9 คน และรับมือกับการบุกที่ทางความผิดพลาด แต่มันก็เกิดขึ้นได้ 15 จบเกมลิเวอร์พูลแพ้สเปอร์ 2-1 ปิดฉากสถิติไม่แพ้ใครในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เอาไว้แค่นี้ รวมถึงสถิติไม่แพ้ใครใน 19 เกม ปลายซีซั่นที่แล้ว จนถึงซีซั่นนี้ก็คงต้องหยุดลงตรงนี้ ทำให้ตอนนี้เหลือเพียงแค่ 2 ทีมเท่านั้นที่ยังคงสถิติไร้พ่ายในพรีเมียร์ลีก นั่นคืออาร์เซนอลกับสเปอร์ 16 เกมนี้ไม่ใช่ความผิดพลาดของสเปอร์ พวกเขาเพียงแค่ฉกฉวยประโยชน์จากการตัดสินที่ผิดพลาด ถ้าจะมีใครสักคนให้ตำหนิ ก็คือทีมงานผู้ตัดสินที่เป่าพลาดกันอย่างโจ่งแจ้ง ท้ายเกมมีคนแซวว่าสเปอร์ดีใจอะไรกันขนาดนั้น อย่างกับได้แชมป์ลีก อีฟ บิสซูมา อุ้มลูกลงมาด้วยความดีใจในสนาม แต่ทุกๆความสำเร็จชัยชนะทุกนัดก็ควรค่าแก่การฉลอง อย่างที่บอกว่าไม่ใช่ความผิดพลาดอะไรของทีมไก่เดือยทอง 17 พอจบเกมแล้ว คริสเตียนโรเมโรลงรูปภาพฉลองชัยชนะในไอจีของตัวเอง แต่อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์เข้าไปคอมเมนต์ในรูปนั้น โดยเขียนว่าก็เป็นเรื่องธรรมดา ถ้าคุณมี 12 คนในสนาม แต่เป็นการแซะว่าสเปอร์ได้แรงซัพพอร์ตจากกรรมการนั่นเอง 18 เกมนี้กรรมการเจอแต่คำถามเต็มไปหมด ทั้งกรรมการหลักและกรรมการ VAR ในข้อเท็จจริงคือ ดาเรน อิงแลนด์ ไปรับจ็อบเป็นผู้ตัดสินพิเศษในลีก UAE และเพิ่งบินกลับมาในอังกฤษเมื่อวันศุกร์แล้วมาทำงานต่อทันทีในพรีเมียร์ลีก จึงมีการวิเคราะห์ว่าสภาพร่างกายของเขาพร้อมแล้วหรือที่จะทำงานทันที พักผ่อนพอแล้วหรือเปล่า 19 สำหรับหงส์แดง นี่คือเกมที่สูญเสียอะไรไปหลายสิ่งหลายอย่างมาก โจนกับโชตาจะโดนแบนในนัดต่อไปที่จะไปเยือนไบรตัน กักโปเจ็บไม่มีวี่แววว่าจะหาย นอกจากนั้นยังมีแต่ความเจ็บใจที่ทุกๆการตัดสินใจไม่มีช็อตไหนเข้าข้างเลย จนต้องมาแพ้ในเสี้ยวนาทีสุดท้าย เกมนี้มีแต่ความเจ็บปวดเกิดขึ้น 20 สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ คือฉายาที่คนชอบแซวว่าลิ VAR พูว่าหงส์แดงได้ประโยชน์เสมอจาก VAR คงไม่พูดถึงไปอีกพักใหญ่ เพราะก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย 21 สำหรับแฟนหงส์แดง แน่นอนว่าผลการแข่งขันย่อมทำให้ใจสลาย แต่สิ่งดีๆยังพอมีให้เห็น นั่นคือช่องว่างระหว่างพวกเขากับจ่าฝูงแมนซิตี้ก็ยังอยู่ที่ 2 แต้มเท่าเดิม ยังไม่ได้โดนฉีก โดนหนีอะไร การลุ้นแชมป์ยังคงอยู่ และอีกเรื่องที่สำคัญมากกว่า คือการพ่ายแพ้ในเกมนี้ ยิ่งจะทำให้นักเตะและแฟนบอลรวมใจเป็นหนึ่งมากขึ้น หลังเกม เว็บไซต์สโมสร ลงสกอร์การแข่งใน IG แล้วเขียนว่ามันจบลงด้วยความพ่ายแพ้ ปรากฏว่าดาร์วิน นูนเยส เข้าไปคอมเมนต์ว่า Come on Liverpool we are together and against everyone แปลว่า ลุยต่อเลยลิเวอร์พูล พวกเรารวมพลังเป็นหนึ่งเดียวเพื่อสู้ต่อกับทุกคนบนโลก แพ้หนึ่งนัดก็จริง แต่จากนี้อยู่ที่ว่าคุณจะรับมือกับมันได้อย่างไร จะใช้พลังความเจ็บใจเอามาผลักดันให้ทีมพุ่งทะยานได้หรือไม่ ก็อยู่ที่การจัดการความรู้สึกของเจอร์เก้นคล็อปแล้ว สุดท้ายนี้ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ และถ้าอยากให้เรามาอัปเดตข่าวสารอะไร ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ